Hi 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 สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ในเรือ เรามาจากออสโล เรากำลังจะไปโคเปนเฮเกน
ว่าชั้นไหนเป็นอะไร
อันนี้คือเรือข้างล่างคือจอดรถ
ใช่ใช่ใช่เอารถมาได้
มาเอารถมานะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะแต่ละชั้นก็มีห้องน้ำหมดเลย ทั้งหมดก็มี 9 ชั้น อย่างที่พี่บัสบอก อันนี้เราอยู่ที่สกายบาร์มืดมองไม่เห็น อ้าว เห็นไหมไม่ได้มาแค่คนนะจ๊ะ หมาก็มาได้เธอเก่งเนาะ ซื้อตั๋วกับเอเจนต์ไหนอ่ะ อันนี้คือวิวเมืองเนาะ ถ้าไม่ได้นั่งเรือก็คงจะไม่ได้เห็น โอ้ เจ้าเนาะ
เจ้าไหมคะ
เซลล์คนไหนอ่ะ
เจ้าคนไหนเจ้าคนไหน
มีแต่คนแก่เนาะมีแต่คนแก่เนาะ เรือเนี่ย จะต้องขึ้นตอนบ่าย 3
แล้วเขาก็จะต้อง ให้เช็คอินไม่เกิน 15 นาที นึกว่าเราจะจองรถแท็กซี่ได้จาก Uber คันใหญ่เนาะปรากฏว่าไม่มีมันเป็นวันอาทิตย์
ไม่มีมันเป็นวันอาทิตย์
ซึ่งรถหายากมากค่ะทุกคน
Uber นอน
Uber นอนซึ่งแบบ
เตรียมตัวนะเวลาจะขึ้นเรือ
ทุกคนจะต้องเตรียมตัวนิดนึง
เพราะว่าถ้าพลาดอ่ะ
ก็คือตกเรือค่ะ
เพราะว่ามันมีวันละ
หนึ่งเที่ยวเท่านั้น
หนึ่งเที่ยว มาทันเวลาเฉียดเฉียด
มากวิ่งแล้วกับ
แป๊บเดียวเพราะเราเห็นคนนั่งสปีดโบ๊ทตามมา
ดีนะดีนะ
เพราะว่ามาไม่ทันตอนนี้เรานั่งจากออสโลเนาะ
ไปเขาเป็น
นอร์เวย์ไปโคเปนเฮเกน
เดนมาร์ก
เดนมาร์กใช้เวลา1คืนนั่นแหละ
หนึ่งคืนหนึ่งคืนออก
เราขึ้นตั้งแต่บ่าย 3ถึง9 โมงเช้า
ใช่ ถึง9 โมงเช้าก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะเมาเรืออ้วกแตกกันหรือเปล่าแต่อันนี้ห้องนอนเราเป็นแบบเห็นวิวเนาะ
นะครับ เห็นวิวมีหน้าต่าง
มีหน้าต่างมันก็จะมีห้องมันจะมี
ก็จ่ายตังค์เพิ่มนิดหน่อย
หลายระดับมีแบบว่าไม่เห็นวิวเห็นวิวแล้วก็เห็นวิวมากๆโอเค
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจในเรือกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ
ระหว่างนี้เรา
อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆเนาะก็ไม่สวยงามอะไร ชั้นนี้ทุกคนเป็นดิวตี้ฟรี น่าจะพาเดินวนชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฝรั่งตกใจว่าอินี่ถือไม้เซลฟี่ นึกว่าฉันเป็นคนจีน นางก็มีแบรนด์เยอะ Superdry Calvin Klein Gant Lacoste Tommy ก็ กรุบกริบมาเนาะ คงไม่ได้แบบใหญ่เหมือน Emporium Paragon Coffee Shop ก็มีมากมายเนาะอยู่แบบ ทางลงทางขึ้นเลย ตรงนี้คือนั่งมองวิวแล้วมันดูสงบเงียบดีเนาะ
อืม
อาหารมื้อแรกบนเรือเนาะเมนูต่อไป อ่ะหน้าพักชั้น 5 ของเรือทั้งหมดมี 9 ชั้น หน้าพักห้อง 5 702เนี่ยอันนี้คือ boarding pass แล้วก็เป็นการ์ดสำหรับเข้าห้องด้วย ไป 5702 ถึงแล้ว จะเป็นการรีวิวการเปิดกระเป๋า <laughs> เห็นไหมว่าจริงๆเนี่ยเราพับเบาะข้างล่างนะพับเตียงข้างล่างเราก็กางกันสบายแล้วเนาะแล้วดูความเร็วของเรือ
เร็วนะ
เร็วนะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวขอข้ามแป๊บนึงนะแม่
เขามีถุงอ้วกให้ด้วยนะ
ก็ควรมีเนาะบนเครื่องบินยังมีเลยคราวนี้ ก็ถึงเวลานอน ฉะนั้นเนี่ย เขามีบันไดให้ อรุณสวัสดิ์อรุณเบิกฟ้า เราจะถึงที่โคเปนเฮเกนเนาะท่าเรือของประเทศเดนมาร์กสินะฮะประมาณแถวๆแบบ เกือบ10 โมงนะฮะทุกคนเห็นไหมนี่ คลื่นลูกใหญ่ที่นอนนุ่มนอนสบายอบอุ่นดีอันนี้เราดูวิวเนาะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้า จากห้องนอนของเรา ฝั่งสแกนทั้งหมดเนาะก็ less paper less money มากๆนะครับ คนก็จ่ายตังค์ด้วยการ์ดนะจ๊ะ เป็นโคเปนเฮเกนเจอกัน ที่โคเปน ตอน 9 ตอนนี้นะครับเราก็ถึงท่าเรือโคเปนเฮเกนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลงเรือแล้วตอนนี้ทุกคนชมวิวไปก่อน ยังอยู่ในเรืออยู่จ้า หลังจากที่เราลงมาจากเรือแล้ว เราก็ต้องหา รถบัสหรือแท็กซี่ในการเดินทางไปโรงแรมวันนี้ก็หมดกันแบบโปรยปลายอีกอ่ะตอนนี้เราได้แท็กซี่แล้ว ซึ่งโชคดีมากได้แท็กซี่แบบคันที่เป็นแวนเพราะเรามา4 คน
คน
เล่าสิ
ไม่รู้แล้วว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตอนจองมาไงอุ้ยมีการกระซิบอยู่ในกล้องอัดอยู่เนี่ย
นี่ตรงนั้นเป็นสวนนะไป
อ่ะเป็นสวนไปจ้ะ โอ้ เป็นส่วนของคนอื่นสวยเนาะ <laughs> โรงแรมเราไม่มีการ decoration นะครับอุ้ยโคมไฟ มีรายละเอียดอยู่ด้านในด้วยจ้าจะดูอันนี้ นี่คือที่โรงแรมเนาะ นี่เป็นยังไง
Come to the apartment.
สวัสดีจ้า อันนี้คือเข้ามาด้านซ้ายเป็นห้องน้ำเนาะ
ได
แล้วก็
้
ห้องรับแขกมีครัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรามากัน4คนเนาะห้องละ2คนนะครับ sliding door
Sliding door
ส่วนอันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นเตียง แล้วก็
เตียงแบบเดี่ยว
นี่แขวนของได้เลย
นู่น แล้วก็สามารถใส่นาฬิกาโรเล็กของพี่บาสได้ด้วย
ใช่ค่ะมี
ไม่ได้มาจ้า
กะว่าจะมาซื้อที่นี
อ๋ออดใช้เลยอ๋อซื้อที่นี่ก็ต้องเก็บเซฟที่นี่เนาะ
่
แล้วก็ไม่ได้เอา
แล้วก็ไม่ต้องเอากลับบ้านนะ เพราะที่บ้านเราไม่มีตู้เซฟ เก็บไปที่นี่เลย
ซักกันเลยอย่างนี้
ซักเกงในดีกว่า
ซักกันได้
โอ้ยตายแล้วทำไมอ่ะเกงในไม่ได้นับมาเหรอ
แล้วใครจะซักหล่อน
เอามาตัวเดียว
โอ้โห แกะดูสิ ไม่มีอะไร รีวิว ดูสิเขามี ฟองน้ำล้างจาน นี่น้ำยาล้างจาน น่าจะซันไลท์เนาะโปรโมท อันนี้คือยาวเลย เก็บกลับบ้านได้เลยอ่ะ เพราะว่าเช็ดถูทำความสะอาดเรา ก็ใช้ ใช่ไหม
ค่ะเชิญ
นี่คุณน้า unpack รีวิว ทุกอย่างที่อยู่ในถุงเอากลับบ้าน เนาะ
น้องมันน่ารักมาก